สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซีทุกคน
ตายเบิดพี่น้องนะ เบิดคืน
ปาดพี่น้องครั้งแรกที่หลีห้าวได้ปลา ครั้งแรกนั่นนี่พี่น้องที่ได้หลายปานนี้
อืม
อืม
โอ้ยตายเลย
นี่แหละต้มมวนมันตายนะเนี่ย
โอ้ย วิ่งเลย เนี่ย
ผู้ชายน่ะ
ตกล่าง
นี่นะ ตกตารางอันนี้ได้บัด กระปูโอ้ย ตอนแม่ทิพย์บ่ทันเมื่อแม่ทิพย์อยากกระปูแต่พี่น้องเอ้ยมาวิทย์กระปูเป็นหาบ เอาไว้ที่ใส่อีแม่มาให้ต้มต้มสดน้ำ นี่
ตรงนี้คือมวนหนึ่งวันใด
นี่
มันมันเอา
เออแล้วเฮาก็เลยเฮาต้มเฮาว่าต้มตัวนี้เจ้าว่าต้มตัวเป็นนี่แหละ
โอ้ มันจะปลาขาวเนาะ
อืม
อาชีพวนลง เวทมันลง
ได้กินแล้วพี่น้อง
มันเป็นหมูเป็นหมูเลยปลาขาวมาหมู
มันมาแต่ไสเนาะ
มันจะหวยเลย
อืม ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่หลีเฮาได้ ปีก่อนนี่ก็บ่ได้กิน ปีนี้ได้กินแล้ว
เห็ดบุทันเลยหนาวขาด ที่นี่บริษัทตุ้มกองมันบ่อ่าง
ปีนี้ใส่หลีใส่แหยงเอาบ่
ฮะ
ใส่แหยงบ่ปีนี้
อืม
โอ้พี่กายนี่แสนตุ้มกอง ใช่ว่ามันจังหมุนใช่
ขาดทุกปี
ทีนี้ก็เลยแหยงไปซบเอาซะบ่
มันบ่อ่างเลย
อืม
อืมขาดเบิดปูครับ
ปลาซิวหมุนเบิดพี่น้องเลย
ใส่บ่ใหญ่
มื้อนี้เราก็สิต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาสดน้ำ แต่อีพออยู่นั่นเนาะคือบ่หลายนั่นนี่เนาะ
เออปลาปากเนี่ยปลาขาวมัน
อืม
นี่มันสิกิน
อันนี้หาปลาสิป่นก็จนบ่มี
เป็นที่
จน ปลาดุกตกตารางพี่น้องเอ้ย
อืม
แล่นลงไปหาใหม่บ่ได้พอโต ปลาดุกเสียแม่ที่เพชรเสียสิป่น อยากกินป่นปลาแท้ๆหมดเมื่อวิทย์เพราะว่าปลาเป็นกระซาม ก็สิโทรให้กลับขึ้นมากินเพื่อค่ารถเนาะพี่น้องซื้อกินอยู่ผู้ซักคันมีเงินไง <laughs> ก็ทำบ่ได้เรียล้อก็ได้ หมุนเบิด
ชื่อว่าเหรอ
หมุนเบิด
เออเรื่อง
เจ้านอนตรงยางบ่ดีบ่
หมดเลยนี่
ต้อง
น้ำเบิดนี่
ต้องเบิดคืนบ่จังได๋
ว่างเลยก็ยาวก็ตามมันนะ มันติว
สิไปใช้หญ้า จะสิย่างป้ามาคามบ่
เออ
เออ สิต้มปลาสุกิน แซ่บโลด เขากับพี่น้องไอ้ผู้ มันสิห่วงไซหมดล่ะ
รีบได้หลาย
บ่
คนห้อมก็สอนมัน
มาเบิ่งดูยายเงิง ครั้งแรกได้ของปีนี้เขาเห็นปลาหลายปะเนี่ย
อืม นี่
อือ
มันเป็นแบบนี้บ่
พอเมียนเดี๋ยวนะในกระทังน่ะเดี๋ยว มาขอฮะสิชอบเก็ตต้มป่น ฮะสวยขาวจังหน่อยฮะสิเฮ็ด
ต้มสดน้ำ
เออต้มสุดน้ำเฮาก็ลืมคือกัน
ต้มต้มเนาะ
ออกมาบัดนี้เจ้า
พี่
กระปูนี่นะ
ใจถีบมือเมื่ออยากลงไปหาเก็บกับปูเมื่อ
อืม ตั้งค้ามันบ่อย่างนี้กระปูแล้ว
คือเก็บเอา ปูลงหน้านะ
เออไปไป
มันตะวนมาจักเนาะผ้าลงพอตกแล้วก็ตากเครื่องตากของอ่ะ
เออ มาไปเก็บบ่รีผมบ่ได้มีได้กับปูหั่น
อืม
บ่ได้เห็นมาได้มันก็ลงป่าเขาเพิ่นน่ะแม่
มันก็ลง
อื
เออปลาซิวบ่ตัวนี้
ม
ปลาซิวบ่มี
แนมหนามาดูยาย
มันหมุนหมด
อืม
อืม
โอ้ ปลาซิวบ่ <laughs>
แต่อยากได้มันเถาะผมได้ป้าใหญ่กับพ่อแหละ
อืม
เราก็
เอาลงหันขวดหนึ่งแล้วปลาขาวน่ะ
เราบ่อินกับมันถึงได้ปลาซิวแต่แต่ปลาใหญ่นี่มันสุดยอดโลด
ยังสิเอามาห่ออยู่แล้วนะ
ใส่แล้วเด้อเออ
สบายดีพี่น้องแกะกระปู แกะกระปูปลา เศษปลาแดกพี่น้องเลย
เห็นได้เลยใช่ไหม
หลบลงน้อยเดียว ก็ขายมือขายเล่นก็เฉย
เฮาก็หา เฮาสิเห็นนั่นนี่เขาลบ
โอ้ ฮะกะสิเห็นหมอม
อืม
พ้นดีเลย มันล่ม
อ้าเขาเป็นเนาะ
อืมเขาเป็นหมาแล้วจะได้กินข้าวใหม่นะบ่ฮัม ฮะ
น้ำไปช่วยให้บักสักไปโรงเรียน
บ่ฮัม
อืม
จังหน่อยเต่งโตไปโรงเรียนเด้อ
อืม
บู้เก่งโตกะบุ้ยโพดขี้ตมขี้พง จนไปกะบ่ได้น้ำเดินกะ เออคันแดดซะกะ ลูกศิษย์ลูกหาไปโรงหำโรงเรียนมันก็ง่าย อันนี้พงใส่หัวใส่หางจนบ่ได้ยั่ง
แต่คือมันเป็นหยัง
มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ นี่แม่เมื่อจะเป็นมึงอย่างมาแห้ง มันเป็นหยังกับประหยัดพลังงาน
จำ
มื้อนี้ก็มาเบิ่งแม่ปอกกระปู
ละ
แกะกระปูพี่น้องเอ้ยแกะกระปู กระปูบ้านนายเงือกนี่ย่ามนี่หลายแต่ได้ย่ามนี่
ตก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 
จนบ่อยากไปแหละย่ามนี่ ได้คือกัน บืนกับแค้นคือ อืม คำบ่เฮ็ดคำบ่ผ้าพันมันก็หนีบมือ จนมือหมุนเบิด อัน อันหัวพ่อบัวเจ้าจะใส่อันทงยางเมียนเด้อเมื่อน่ะ ใส่กระตาเมียน แต่มันเน่าได้ เออทงแยงคือของข่อยน่ะข่อยสิเมียนเจก เอาทงแยงใส่ อืม อืมอันนี้มันกระปูเอา อืม อืม
ถ่ายไปบ่เบิ่งกล้องโอ้ย
มันเห็นแม่อยู่บ่
เห็นดอก
จักเห็นแต่ก้นแม่
เห็น
พอกันคลิปหนาพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
ฮะเฮ้